หากคุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการเจ็บท้องคลอดก่อนวันที่คุณหมอนัดผ่าตัดคลอด คุณแม่จะต้องทำอย่างไร ถ้าหากแม่มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นปวดปั้นท้องหรือว่าน้ำคร่ำรั่วน้ำคร่ำแตก หรือมีมูกเลือดออกทางช่องคลอดร่วมกับท้องปั้นถี่ขึ้นแรงขึ้น แล้วยังไม่ถึงวันที่คุณหมอนัดผ่าคุณหมออาจจะนัดผ่าอีก 3-4 วัน ให้คุณแม่ปฏิบัติตัวอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ ถ้ามีอาการ 3 อย่างที่พูดมางดข้าวงดน้ำแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะคะสำคัญที่สุดนะจะต้องงดข้าวงดน้ำแล้วไปโรงพยาบาล เพื่อที่คุณหมอจะได้ ผ่าตัดให้ฉุกเฉินนะคะ ผ่าตัดให้ในกรณีที่เร่งด่วน ถ้าเรามีการงดข้าวงดน้ำห้ามเอาอะไรเข้าปากเลยนะคะ ก่อนเนี่ยจะทำให้คุณแม่เนี่ยปลอดภัยในช่วงที่กำลังผ่าตัด เพราะหากคุณแม่บางคนเนี่ยโอ้โหกลัวมากเลย กลัวตัวเองไม่ได้กินเมื่อเริ่มผ่า จะต้องกินให้อิ่มเมื่อมีการเจ็บท้องท้องปั้น นี่คือเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายนะคะคุณแม่ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเจ็บท้องคลอดก่อนที่วันผ่าตัด นี่คือในกรณีที่ผ่าตัดคลอดนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เจ็บท้องคลอดคลอดธรรมชาตินี่ไม่เป็นไร ไม่ต้องงดข้าวงดน้ำก็ได้ แต่ก็ไม่ต้องไปกินให้แน่นเยอะจนเกินไป แต่ถ้ามีอาการก่อนที่นัดผ่าคลอดนะคะ ให้งดข้าวงดน้ำโดยเฉพาะคุณแม่ที่ท้องแรกผ่าตัดคลอดเนี่ย เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าท้องแรกผ่า ท้องนี้ก็จะต้องผ่า เพราะฉะนั้นงดข้าวงดน้ำนะคะ แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลสำหรับการเตรียมตัวคลอดให้เรียบร้อยนั่น